ศาลาสวดศพวัดคริสต์ ดูเอา เวลาเขาตายเขาตายพร้อมกัน อันนี้เป็นคนไม่รู้จักกัน หรือเขารู้จักกันก็ไม่รู้แต่อยู่คนละที่ ก็ดูนะครับ ให้ดูว่าเผื่อใครจะรู้จักเปาโลชัชวาล ชัชวาล น่าจะอย่างนี้ชัชวาล เวลา8 โมงตอนนี้โรงเรียนเข้าพอดี ลูกหลานเยอะ ให้ดูรอบๆ เมื่อกี้ลืมไม่ได้ให้ดูเจ๊สมใจ นาคผจญ นาคผจญนี่ คนแถวคลองกระจาเป็นพุทธเยอะ อันนี้ก็เป็นคนคิด เจ๊สมใจ เขาคงเป็นคนคิดนี่แหละ คงไปแต่งงานกับคนพุทธที่นามสกุลนาคผจญ โอเคครับดอกไม้สวย สถานที่ก็ดี แต่ลุงใหญ่คงไม่มาหรอกครับเพราะว่า คงไม่ว่างมาถึงนี่ ของลุงใหญ่นี่ ให้ โรงพยาบาลจุฬาไปแล้ว ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่าด้วย คือไม่เอาก็คงมีกรณีไม่มากเช่นศพไม่สวย เกิดอุบัติเหตุลุ่งลิ่งอะไรอย่างนี้ ครับ แต่ ปัญหาก็คือ ภรรยาบอกว่าจะส่ง ผ่าน รถของ มูลนิธิ ที่ปรานบุรีมีมูลนิธิเยอะ จ้างรถมูลนิธิไปส่งเลย ภรรยาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ผมเกรงว่าผมจะเป็นคนไปส่งภรรยาก่อนหรือเปล่าไม่รู้เพราะเรื่องตายมันพูดกันไม่ได้ฮะ เขาหนุ่มกับผม20 ปีภรรยานะอายุน้อยกว่าผม20 ปี แต่ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะผมหัวแข็งอะ อยู่จนป่านนี้ยังไม่มีโรคสักโรคเลยคิดดู ว่าจะเป็นยังไง ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ ในไม่แน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ กินเที่ยวนอนออนไลน์ไม่แน่ออนทัวร์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงใหญ่ 93.25 เมกะเฮิรตซ์ ปรานบุรี ด้วย ครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูที่กระดานนิดหนึ่ง นี่เป็นของเจ๊สมใจ เจ๊สมใจปลงศพวันเสาร์ที่6ส่วนอันนี้เป็นของ เฮียแดงชัชวาล ก็วันเดียวกันอีก 9:45 เอ๊ะ ดูเหมือนเวลาจะใกล้เคียงกันเลยนะเนี่ย วัดสวยครับ น่ามาอยู่ อ้าวครูพงษ์ ก็ไม่ได้ไปไหนมาถ่าย <laughs> ถ่ายคลิปหน่อย วัดสวยนะฮะ วัดแม่พระบังเกิดบางนกแขวกที่คนนิยมมาเที่ยวมาดูข้างในข้างในสวยมาก ครับลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์ กินเที่ยวนอนออนไลน์ ไม่แน่ออนทัวร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เรียงมาตามลำดับครับพี่สวัสดีครับ